สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่า เรื่องวันนี้นะที่จะมาพูดคุยกัน ผมว่าเพื่อนๆบางท่านอาจจะเห็นแล้วแหละว่าผมลงเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเอาไว้ใน YouTube Short นะว่า TPMS ผมนะไอตัวเครื่องวัดลมอัตโนมัติเนี่ยไอตัวจุกยางที่เป็นเซ็นเซอร์เนี่ยปรากฏว่ามันมีลมรั่วออกมา ที่ผมรู้เนี่ยก็เพราะว่าอยู่ดีๆอ่ะแรงดันลมอ่ะด้านล้อด้านขวาเนี่ยเห็นไหมแต่ตอนนี้ผมถอดมันออกมาก่อนนะเพราะว่าลมมันไหลออกมาเรื่อยๆอ่ามันเตือนว่าเอ๊ะแรงดันลมยางเนี่ยมันหายไปผิดปกติใช่ไหมครับผมก็ได้ลองเอารถอ่ะไปถอดยางแล้วก็ให้ร้านยางดูว่าเออมันรั่วตรงไหนอะไรยังไงก็ปรากฏว่ามันมารั่วที่ตัวนี้นะครับนี่อ่าก็เลยคิดว่าจะลองทำเป็นคลิปวิธีการแก้ไขหรือซ่อมแซมมันดูแล้วกันก็เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะยังไงก็คอยมาลุ้นกับผมแล้วกันนะครับปัญหาที่คือตอนนี้ก็คือมันรั่วนะครับมันมีลมรั่วออกมาจากตรงนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันรั่วยังไงนะเห็นไหมมันจะมีฟองมาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมว่ามันรั่วตรงไหนไหมครับเห็นไหมมันจะรั่วจากตรงนี้นะอ่าโอเคเห็นปะถือว่าเห็นแล้วนะเอาออกก่อนเดี๋ยวมันไหลออกเรื่อยๆนี่สัญญาณเตือนเลยเห็นไหมเนี่ยนะพอออกปุ๊บมันจะเตือนเลยเห็นปะเตือนเลยว่ามันลมยางมันหายไปอันหนึ่งโอเคเดี๋ยวกดปิดก่อนปิดเสียงก่อนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะตัวจุกยางข้างในดูกันนะครับอ่ะไอตัวพวก TPMS นะโดยปกติเนี่ยเขาจะแถมมันก็เป็นตัวนี้ตัวที่มันเปิดสามารถเปิดข้างในตัวจุกลมได้นะครับแล้วก็ยางโอลิงซึ่งยางโอลิงเนี่ยผมเคยเปลี่ยนมาละเปลี่ยนจนมันหมดละอันนี้ก็ของเก่าที่เคยเปลี่ยนมานะอุ้ยของเก่าที่เคยเปลี่ยนมาใช่ไหมครับแล้วก็ไอ้ที่ใส่อยู่ก็คือเส้นใหม่ขนาดใส่เส้นใหม่ๆมันก็ยังแบบ รั่วอีกนะก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาจากว่า เอ่อข้างในเนี่ยยางมันอาจจะไม่สนิทแล้วเคยใส่ทั้งแบบสองชั้น นู่นนี่นั่นแล้วก็ไม่หายเว้ยไม่รู้เป็นเพราะยางมัน มันเก็บมันไม่ค่อยดีหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ ช่างมัน เดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีแบบบ้านๆลองดูกัน ว่าลมมันจะหายหรือเปล่า ผ่านไปครึ่งวันผมว่าเดี๋ยวก็รู้ผลแล้วแหละว่าถ้าลมยางมันต่ำกว่าสามสิบเอ็ดเหลือสัก สามสิบ ยี่สิบเก้าหรืออะไรเงี้ยอ่ะแสดงว่ามันน่าจะ ลมรั่วอยู่ ถึงเวลานั้นก็ว่ากันอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการแกะตัวข้างในดูกันนะก่อนไอตัวที่เขาให้มาเนี่ยมันสามารถแยกออกมาเป็นสองส่วนได้ นี่มันแยกออกมาได้นะนี่เห็นไหม ปึ๊บจุดประสงค์ก็คือเขาใช้สำหรับฝั่งเนี้ย มันก็เอาด้านที่ใส่ ตรงเกลียวตรงนี้ใช่ไหมด้านนี้ มาใส่ข้างบนแล้วเราก็หมุนอ่าโอเค ออกมาได้ละ นี่มันจริงมันก็แน่นนะ อ่าข้างในมันก็จะมีฐานอยู่นะครับผม ฐานเนี่ยมันจะเป็น เอ่อใช้เบอร์ ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง ซึ่งแพงมาก ก้อนหนึ่งก้อนเนี้ยผมซื้อมาจากร้านแบบข้างทางแบบร้านในกานะขายผมต้อง เกือบสองร้อยเลยนะผมว่าหูมันแพงไปปะวะ เรื่องดูจากในเว็บจากอะไรก็ราคาประมาณนี้ก็เออ ก็โอเค ช่างมัน นี่อ่ะนี่ดูยางโอลิงที่ใส่เข้าไปเห็นไหม เนี่ยผมมองว่า เกลียวมันน่าจะเริ่มมีปัญหาเกลียวเห็นไหม มันจะมีเกลียวล้มๆอยู่ พอใส่โอลิงไปมันอาจจะน่าจะเอามาแบบ เนี่ยดูดิว่ามันจะปิ้นๆหน่อยมันเหมือนมันใส่ไม่ตรงล็อกตรงเกลียวอ่ะผมไม่รู้ดิ ผมก็ลองถอดใส่ถอดเข้าถอดออกเนี่ยเห็นปะเกลียวมัน ไม่ค่อยดีละ นี่เห็นปะเหมือนมีรอยแบบ รอยมันขบกันอยู่ด้วยอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาลองวิธีบ้านๆที่ผมบอกก็คือผมจะใช้นี่ อ่า รู้ไหมคืออะไร <laughs> มันคือเทปพันท่อประปานี่เอง อ่าเดี๋ยวเราจะลองพันมันดู แล้วก็ ใส่กลับเข้าไปแล้วก็ลองดูซิว่าลมยางผมจะหายไปอีกหรือเปล่านะ ของนี้มันไม่ลองไม่รู้เนาะ อ่ะเราใช้วิธีบ้านๆซื้อเทปพันท่อประปาม้วนละสิบบาทมาลองพันดู ก็ลองพันไปประมาณ สามสี่ รอบดู ไม่อยากพันเยอะเดี๋ยวมันจะ ใส่กลับไม่ได้ เราก็ลองหมุนกลับดู ใส่เข้าไป แน่นปักเลยคราวนี้อ่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราลอง ไปใส่กับที่รถแล้วเดี๋ยวลองเอาน้ำเทเหมือนเดิมดูไปลองกันเดี๋ยวก็รู้ว่าจะหมู่หรือจะ โอเค อ่ะ กี้จำได้ว่ามันรั่ว รอบๆนี่แหละไม่รู้ตรงไหนสักที่หนึ่ง เฮ้ย เหมือนมันยังออกตรงตาอยู่ว่ะเห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพื่อนๆดูนะ โอ้มันยังออกอยู่อ่ะเดี๋ยวขอกลับไปพันใหม่อีกรอบ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวจะลองพันให้มันแบบ เกินขอบมาเลย อ่ะเกินอย่างนี้เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวลองกลับไปใส่ที่รถดูอีกทีนึงกัน ใส่กลับคืนดูสิ ไปนิ่งไว้นิ่งไว้ หายเว้ยหายเว้ย เอ้ยลมไม่ออกแล้วลมไม่ออกแล้ว โอเค ลมไม่ออกแล้ว อ่า แสดงว่า ได้ผล แต่จะได้ผลสักกี่วัน เอออ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่าครับ
A few moments later.
ผ่านไปไม่กี่นาที ไม่ได้รอถึงครึ่งวันไม่ได้รอถึงพรุ่งนี้เลย เดี๋ยวดูนะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหม ปุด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 ออกมาอีกแล้วเห็นไหม เออแสดงว่า ไม่สำเร็จนะครับลมมันยังออกมาได้อยู่ โอ้เดี๋ยวให้เห็นกันชัดๆอีกทีหนึ่งเดี๋ยวน้ำ น้ำน้ำราดดู นะ ลมมัน คือลมอ่ะ ไอเทปเนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นเทปพันท่อประปานะ มันก็น้ำอ่ะมันหนาแน่นกว่าอากาศอยู่แล้วล่ะนะยังไง น้ำอ่ะมันเอาอยู่แต่พอมันเป็นอากาศเนี่ยมันมีช่องเล็กๆแค่ไหนนะมันก็จะหาทางดันออกมาให้ได้เห็นไหมครับ อ่า จากการ ทดลองแล้วก็ทำคลิปนี้ผมได้ข้อสรุปแล้วอ่า เดี๋ยวมาสรุปของสรุปของสรุปกันอีกทีหนึ่ง อ่าเป็นไงกันบ้างผมสำหรับคลิปนี้ก็คงเห็นผลของมันแล้วนะว่า ไม่สำเร็จนะคือตอนนี้ผมคิดไว้ว่าผมมีอยู่สามทางเลือกก็คือหนึ่งผมจะหาลอง search หาข้อมูลว่าเออมันมีเซ็นเซอร์ตัวใหม่หรือเปล่าหรือว่าสามารถมาแทนของเดิมได้ไหมถ้าที่ดูตัวตัวเนี้ยฟังก์ชันตัวเนี้ยสามารถ pairing ตัวเซ็นเซอร์ตัวใหม่ได้นะอันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวขอลองหาข้อมูลก่อนทางเลือกที่สองก็คือ เอ่อซื้อเครื่องใหม่ ซื้อใหม่หมดเลยทั้งยกเซตเลย ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นไปได้สูงผมก็กำลังคิดอยู่ว่า เออหาเครื่องใหม่ดีกว่านะอาจจะ อืม ลองหาข้อมูลดูก่อนว่าจะใช้ยี่ห้อไหนอะไรยังไงดีถ้าเกิดเพื่อนๆมีแนะนำอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับทางเลือกที่สามก็คือ ยกเลิกการใช้ ไม่ใช้ละ ไอ TPMS อะไรเนี่ยแต่ส่วนตัวคิดว่าคงไม่ยกเลิกเพราะว่ารู้สึกว่าเออใช้งานแล้วมันแบบมันอุ่นใจอ่ะเห็นไหมพอแบบถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้แบบ ใช้มันเนี่ยอยู่ดีๆลมมันหายมันล้อมันแบนโดนตะปูที่ไหนมาเราจะไม่มีทางรู้เลยถ้าเราไม่ได้ใช้มันยังไงผมก็มองว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะไอ้ตัวเครื่องตัวนี้นะหรือถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้ว่าเออพี่ลองวิธีนั้นลองวิธีนี้ไหมลองทำอย่างนั้นอย่างนี้ไหมผมเดี๋ยวผมก็จะลองดูแล้วกันนะจริงๆมันอาจจะมีวิธีอื่นมากกว่านี้ก็อีกนั่นแหละนะก็มีคอมเมนต์มีความเห็นยังไงก็สามารถบอกผมได้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ